สวัสดีจ้า พี่ๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ ทุกคน YAYLHOGFAMILY นะจ๊ะ ฝากช่องด้วยนะ มาดูข้าวต้มหน่อย ดูต้มด้วย ต้มกำลังกินผักอยู่เลย กินผัก กินผัก กินผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักบุ้งช่วงเช้านะเนี่ย อากาศดี ตอนเช้าอากาศดีอยู่ ต้ม อร่อยไหมลูก อร่อยหรือเปล่า กินลูกกิน กิน เอา ผมชอบกินผัก หมูก็ต้องกินผักนะเนาะ กระถินเอาไหม เอากระถิน เอา กระถิน โอ้ เขียว โอ้ มันก็คือผู้เฒ่าเลยเนาะ แก่แล้ว ต้มก็แก่แล้ว ฝากดูต้มด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YAYLHONG ด้วยเด้อ ติดตามต้มด้วย เดี๋ยวจะมาอาบน้ำ มาอาบน้ำให้ต้ม ให้พี่ๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ ดูคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณ สวัสดีทุกคน